If you can't be right, I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
เราจะพาทุกคนนะครับผม ไปทำคลิปกินเกรียนนะทุกคนนะ ก็คือเอ่อเรามาสอนทำให้ skin กลับหลังนะครับผมนะก็ถือว่ามันเป็นเอ่อ skin ที่เราสามารถไปแกล้งเพื่อนได้นะครับผมนะ ซึ่งมันเป็น skin กลับหลังนะครับผมก็คือแบบว่าเราแบบอะไรนะ ถือดาบไหมดาบมันจะอยู่ข้างหลังนะครับคุณผู้ชมนั่นแหละก็คือหน้าของผมนะครับนะ ก็นั่นก็คือหน้าของเรานั่นเองนะครับ ก็ skin นี้มันจะเป็น skin อะไรวะ อยู่ไหนวะ ไหน อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวไปใส่แป๊บนึงนะครับ ก็ไปใส่ skin เลยนะครับผม ไหนวะ นี่ไง นี่นะครับ โคตรเกรียนบอกเลยนะครับ ก็เนี่ยแบบเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับผม ก็เอาไปแกล้งเพื่อนได้นั่นเองนะครับ แบบเกรียนนี่ เฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวกลับหลัง เอ้ย โอ้โห แกล้งเพื่อนได้อย่างนี้นะครับ เราสามารถทำมายากลได้นะครับผม ก็เราต้องไปแอบเปลี่ยน skin ในเงียบๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะจับได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ถือว่า เอ่อ ไอ้นั่นก็ดีอยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่มีคลิปลงนะครับ ก็มาลงเฉยๆนะครับผมนะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe กระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อ